สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนล มีของมาส่งค่ะ เราก็ไปดูกัน ของเต็มคันรถค่ะ หุย พลว่าแต่สร้างมาแต่สายไหมโอ้ไอซิดตัวนี้ เต็มคันรถเลย
พร้อมกัน
กันไหนปื้อจีนะ ปื้อจีนะ
เป็น
ลุงเปอะดงคุณเน่งคุณเม
บอกอยู่ให้เตรียมไว้เตรียมไว้ ของไว้
ช่างผมก็เตรียมของที่จะลุยงาน
อันนี้แผ่นไว้ไหนครับแผ่น ไว้นี่แหละครับ แผ่นไว้นี่เนาะครับผม
นี่แผ่นของแอดชีไว้มองนี่เพราะว่าทางนู้นสมาร์ทเอาไว้มองนู่น
ฮ้อนแท้เฮาคือบ่จักควมแท้บาดนี้
ฮะ
เฮาคือบ่จักควมแท้มายืนอยู่ห่มก็บ่เป็นเนาะโอ้ไปยืนตากแดดฮ้อนเกือบตาย
โอ้ยมันห่อนเนาะ ห่อนเอา
รถ อันรถอันนั้นคือบ่เอาออก รถดำรถดำ อันนี้ก็เป็นรถพ่อฟื้นนะคะขนของให้พี่ไซนะคะ มาถึงแล้วนะคะก็ลุงพันธุ์ก็มาถึงก่อนนะคะ
หูยลุงพันธุ์สิ่งรถประสานไปมาถึงก่อนจะไหน
แมนบอก
อืม
โอ้เราสิ่งปานนั้นบอก
โอ้ยผัวข่อยจนได้นี่เนาะจนเกาะตู้แหม ไอ้นายน่ะ
แมนบอก
อือ
อันนายก็ไปน้ำบอก
อืม กดเกาะตู้อยู่จังสี่ตาอีโตนแท้
อันแล้วนั่งหลัง
อืม
แม่นบอก
ล่าสุดท่านผู้ชมของก็มาส่งบ้านพี่แอนกับบ้านแอสซี
ข่อยจนห้องไปว่าก็ค่อยนะผัวข่อยอีโตนผัวข่อยแน่เออ
มีสมาร์ทบอร์ด มีไม้ฝาเชอร่า ค่ะ มีสมาร์ทบอร์ด มีไม้ฝาเชอร่าเลี้ยวแล้วก็มีปลั๊กไฟด้วย
โอ้ยมาหอนมาเอา
เอาเฮ็ดมาออกบ่ทางเจ้า
ออกบ่ได้ไปหาน้ำมูดอก
คือบ่ไป
ฝ้าลอยด้วย
มันนั้นพากันซื้อ
ฝ้าลอยนะมาสั่ง
เฮ็ดออกหลายแท้อยู่บ้านนี้จนหาบออกจากโคก
แม่นบ่
ประหยัดได้
อยู่บ้านเยี่ยมบ่มี
ไล่เอาเห็ดปวกมากสีหาถุง หนูมาโมกแสบ
มาทั้งหมดเลยเมื่อวานนี้
มันบ่มีเลยแถวบ้านเฮาบ่มีโคกบ่แม่น
กิโลละ100ก็มีคนซื้อ
ใช้ตาเพชรเลยค่ะ
บ้านเฮากิโลละ
ผู้นี้ก็หาผู้นั้นก็หาไปซื้อไปเฮ็ดหยัง
อันนั้นก็
ปวงซื้อเฮ็ดบ่เพะเฮ็ด
กินเพื่อเดียวก็อิ่ม
ที่ว่าสั่ง
อันนั้นน่ะ
เป็นลาย
มีฝ้าอยู่บนหน้าน่ะ
ค่ะฝ้าลอย
อ๋อฝ้าอยู่บนหน้าไม่มีเนาะ
เออฝ้าบนหน้าก็ถ้าอยู่แดดมากก็น่าจะมีค่ะ
มีอยู่เนาะ ไม่ต้องติดฝ้ามันมาเองใช่ไหม
โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ
โอ้ ยฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
เอาเฮ็ดหนูสิไปหาเฮ็ดตอนบ่าย
ล่าสุดก็มีของมาส่งบ้านสองหลังนะ FC
ที่เดียวกันไปเลย
ครับหลังนี้กับหลังนี้ นี่แหละลงน้ำกันหุ้มกันอยู่นี่เลยนี่กองเอาเงาะอยู่นี่เลยนี่
เพลงนี้เรากับตันค่าตัวเราเพลงนะ เราต้องหยิงดิเพราะว่า
เราสิหายแล้วเราสิหายแล้วอย่าแกล้งเรา
ค่าตัวแพงปานนันติสร้างนี่
นั่น
ค่อยขี้ข้านแม่ค่อยอยากให้ผู้อื่นเฮ็ดให้
กระซ้ำแล้วไปหาเอาเอง
เออ
อ้าว
เพื่อนข่อยแต่ข่อยหาอุปกรณ์มาให้
เราอยู่กู
เพื่อนคุณจะไปหาอุปกรณ์เองหามย่างข่อยเด้
มันมีอุปกรณ์เรายังไม่เห็น
เว้าระยะหัวเว้าระยะหัว
โอ้จริงจังกันปะ
เออ จริงจัง
ไปเลยไปเลยคุณไปเฮ็ดเพื่อนเปลี่ยนไป
เรียบร้อยนะ
ไปเลยไป
ไอซิดเดือดไอซิดเดือด
อืม
เอามาลงที่เดียวกันเลยนะ
ตัดออกแล้วบอกแล้ว
ลงอยู่ตรงนี้พร้อม
ไอซิดเดือด
ผมว่าหลอดตัดออกเลย
หยอกกันนะคะหยอกกันนะคะ FC ทุกท่านนะคะ
เอาจริงจังมองหัวหลอดตัดออก
อ๋อเต็มคันรถออลอดพี่น้องเลย
บ่เต็มบันไดหรอก
จักอีหยังจักฝ้าจัก
ไปว่าหยังจะไปว่าเต็มยังเต็ม
ก็มี
เออผมนี่ผมช่องว่างอยู่เนาะ
หลังคากับแมน
โอ้ยไปเป็นย่ายว่าจะเต็มรถมันบ่เต็ม
สั่งทีเดียวคุ้มเลยเนี่ยมาทีเดียวคุ้มเลยเนี่ย
บ่คุ้มบันไดมันบ่เต็มรถ
ฮะ
มันบ่เต็มรถ
มันมาเต็มรถบอก
แต่ว่าเต็มรถมันมีช่องอยู่หั่นน่ะ
เออเอาสนะ
ตีกันเลยป่ะล่ะ
สร้างหัว
ตีกันเลยป่ะล่ะ
เพิ่นสิได้ขี่แล้วเนาะห้องน้ำเพิ่นบัดนี้เนาะ
ไอ้ซิขี่น้ำแน่เด้อ
เออ
คอยมีคลิปหลักฐานเจ้ายา
สิได้ขี่น้ำดอก
เออ จะลองเบิ่งโลด
เดี๋ยวหลังจากชมคลิปนี้เนาะเราก็แผ่นเอาไว้ฝั่งนั้นเนาะครับผม
ลงแล้วลงแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นแผ่นหลังคานะคะ
เจ้าขึ้นเบิ่งอีกเด้
โอเค
ถ้ามีเรา มีน้ำมียา
ฟ้าเผือกคือออกหอนหนาหอนตาแถวบัดนี้
รับต้อนรับเรียบร้อย เออ
เอาจะบ่มันจะเฮ็ดมันออก
เจ้าขึ้นเบิ่งอีกเด้ทางลง เออ
เฮ็ดอันนั้นนะแม่ภาษาเฮ็ดก้อนะแม่ สีแดงนะแม่ตุปุติปิตะหักนะ
เอา
ล่าสุดบ้านสองหลังนะสั่งของมาพร้อม
อันนั้นของใคร
มันก็ของอันนี้ละ
กัน นะครับ ก็คุ้มเลยเที่ยวนี้
ฝาเชื้อราเหรอ
ใช่ค่ะ
ของพี่แอน
มีฟ้าลอยด้วย
ที่แบกลงไปเป็นของแอดชิดนะคะ
ก็มีหลังคาเนาะสั่งหลังคามาเพิ่ม
หลังคาเนาะ
ทั้งของ
มาเปลี่ยนอันเดิม
ต่างเลยเนาะ
นี่ไงวิศวะบอกแล้ว
โอ้วิศวะบอก
เขาทำไมมันมีสีนี้มา สีฟ้าไม่มี
ของท่านละพี่แอน
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ก็ฟ้าปันไดนั่นก็ได้
โอเคนะ
ว่า
ไม่ไม่สีฟ้า
FC ท่านนะก็ฝาก
โอ้สี
ผลิตภัณฑ์เนาะ
อันนี้ของใครของแอด
ฟ้าเออ
ทีพีสกินนะครับ
ชิดบอก หรือของแอน
092 724 7526ใน FC
ก็ไม่รู้นะมันมาด้วยกัน
เหรอของหนูสั่งสีเองนะ1
ไม่รู้ของใคร
2 3 4อ๋ออันนี้หรือว่า
โอเคครับผมฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับ
มันมาด้วยกันนั่นแหละ ไม่รู้ของใคร
เพิ่นก็เบิ่งตามบินน่ะนะ
อ้าวจะบอกตัวไหนต่อไออีครบจังเลยตัวไหนก็ได้อ่ะ
กันอิดอดึงมาเทื่อแล้วนะ
ตัว
กันอิดมาเทื่อ
เล็กเอาไว้ตรงไหนไว้นี่บอก
เอาไปเล็กเอาไว้นี่ครับขามานี่ครับขามานี่
เล็กนี่เลยไว้นี่เนาะ
และทางนี้ของแอดชิด
โอ้ยอยากจะหยาดกันไปเนาะ
เล็กขานี่
ค่ะ
เยอะเบิดละไปนะ
ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยว